จริงๆแล้วนะคะ คนเกาหลีส่วนมากนะคะ เขาจะเรียกทุกอย่างที่ดื่มได้ว่าชานะคะ ซึ่งคนเกาหลีเนี่ยจะดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จิบแก้หวัดแก้ไอนะคะ มักจะมีติดไว้เกือบทุกบ้านเลย แล้วก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ วันนี้เราก็มีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เลย ชาผลไม้เกาหลีนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะสามารถมาทำเป็นเครื่องดื่มแบบสดชื่นสดชื่นได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ ที่สำคัญนำมาทำเป็นท็อปปิ้งทาบนขนมปังหรือบนเบเกอรี่ด้วยก็ได้ค่ะ ถูกใจสายเกาหลีแน่นอน วันนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหมด 5 รสชาติที่มาแนะนำนะคะ ก็จะมีนะคะ ส้มยูสุพุทราน้ำผึ้ง ชาขิงน้ำผึ้ง เลมอน และเกรปฟรุตค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองทำกันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นเมนูแบบเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นสดชื่นก่อนนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ ส้มยูสุเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ หอมมากๆทุกคนกลิ่นส้มคือแบบว่าเตะจมูกมาก นี่นะคะ เราดูเนื้อส้มนะคะ เนื้อส้มเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน เริ่มจากขั้นตอนแรกก็ใส่ไปเลย นี่ ใครชอบหวานๆก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำแข็งนะครับ ใส่ให้เต็มแก้วไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาใส่โซดากันนะคะ นะคะ เราก็มาคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ นี่โอ้ยเห็นเนื้อส้มไหมทุกคน น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันเลยนะคะ อร่อยสดชื่นมาก แล้วก็เนื้อส้มนี่แบบว่าแน่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน สุดยอด ต้องลอง อร่อยจริงค่ะ รสชาติต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพุทราน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ กลิ่นพุทราชัดเจนมากค่ะเพื่อนๆ รสชาติต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นขิงน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างในเลยค่ะ texture จะมีความหนืดกว่าตัวอื่นๆนะคะอันนี้ แล้วก็เนื้อขิงแบบมาเป็นท่อนแบบนี้เลยนะ จริงๆแล้วนะคะ คนเกาหลีส่วนมากนะคะ เขาจะเรียกทุกอย่างที่ดื่มได้ว่าชานะคะ ซึ่งคนเกาหลีเนี่ยจะดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จิบแก้หวัดแก้ไอนะคะ มักจะมีติดไว้เกือบทุกบ้านเลย แล้วก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ นี่นะคะ เริ่มกินที่พุทราน้ำผึ้งก่อนเลยนะคะ เป็นแบบกลิ่นพุทรานะคะ หอมๆ แล้วก็มีความหวาน แล้วก็มีความซ่าของโซดานะคะ ก็ตัวต่อไปเป็นขิง ขิงเข้มข้นจัดเลยเนี่ย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำมาทาบนขนมปังเป็นท็อปปิ้งได้ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะเลือกใช้เป็นรสชาติของเกรปฟรุตนะคะ อ้าว เปิดก่อน <laughs> นี่ นะคะ เนื้อเน้นๆก็ตัวนี้นะคะก็จะมีความหนืดน้อยกว่าแยมนะคะ ตัวแยมก็จะมีความหนืดมากๆเลย แต่ว่าตัวชาผลไม้เนี่ยจะมีความเหลวแล้วก็ทาง่ายค่ะ แต่ว่าความเข้มข้นนี่คือเข้มข้นมากๆเลยนะคะ อร่อยเยี่ยมๆเลยเนื้อเยอะมาก สำหรับใครนะคะที่สนใจชาผลไม้นะคะ จะซื้อติดบ้านไว้นะคะ หรือจะซื้อไปฝากเพื่อนๆพี่ๆหรือญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ดีทั้งสุขภาพแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ มีดังนี้ค่ะ Shopee Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อ Danongwon Thailand ค่ะ ปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ 590 บาทต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถเข้าไปดูใน Shopee ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปชงชาผลไม้ดื่มให้ครบทุกรสก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ